สวัสดีค่ะร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะวันนี้นะคะแม่ค้าจะมานำเสนอนะคะสาย PE ค่ะสาย PE ถัก 8 นะคะแบรนด์โปรฮันเตอร์นะคะมีขนาด100 เมตรและ500 เมตรนะคะอันนี้จะเป็นถัก 8 ทั้งหมดนะคะจะเป็นสี multicolor นะคะแล้วก็เป็นสีเขียวล้วนนะคะตามนี้เลยมีหลายเบอร์ปอนด์นะคะเริ่มต้นตั้งแต่เบอร์1นะคะ1ก็คือเบอร์10ขึ้นไปนะคะจนถึงเบอร์300ปอนด์นะคะท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะอันนี้เป็นสาย PE ที่เรามั่นใจนะคะเป็นสายคุณภาพนะคะและราคาประหยัดค่ะ อันนี้100 เมตรนะคะก็มีทุกเบอร์ปอนด์นะคะตั้งแต่1ขึ้นไป1ก็คือ10ขึ้นไปนะคะจนถึง300ปอนด์นะคะสนใจก็ทักมาถามได้นะคะสี multicolor แล้วก็สีเขียวล้วนนะคะส่วน500 เมตรก็เช่นกันนะคะสนใจตัวไหนก็ทักมาได้เลยสำหรับใครที่ใช้จำนวนมากๆนะคะตัวนี้ สีสวยค่ะ multicolor นะคะส่วนสีเขียวถ้าใครไม่ชอบฉูดฉาดนะคะก็สีเขียวได้เลยนะคะถัก8โปรฮันเตอร์ค่ะ สำหรับท่านใดที่อยากจะไปต่อยอดหรือว่าร้านค้านะคะมีราคาส่งให้นะคะทักข้อความมาได้เลยค่ะ สินค้าพร้อมส่งนะคะไม่ต้องรอนานเราสต็อกของแน่นๆเลยจ้ะ โอเคขอบคุณนะคะ